ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ พี่บัวนะคะเข้าอีกแล้วนะคะทั้ง 61 ทั้ง 6996 เลยนะคะ แม่นมากนะคะ แนวทางของปู่นะคะ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ อันนี้เป็นหลักฐานเก่านะคะ มีตั้งแต่ต่องวดเลย 6169 เป็นตัวเน้นด้วยนะคะท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หลักฐานเก่านะคะท่านผู้ชมป่ะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแนวทางของพี่บัวกันเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่บัวนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้เดี๋ยวโทรสัมภาษณ์เอาในในไลน์นะครับพี่บัวครับผมก็แสดงความดีใจด้วยเนาะโอ้ยปู่ให้ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะพี่บัว
ค่ะ
อืมค่ะ
จ้า
ตั้งแต่คลิปต่องวดเลยเนาะค่ะ
พอดี ค่ะ พอดีเพิ่งรู้ว่าออกมาพอดีน้องสาวโทรมาบอกอะค่ะ
ครับ
ค่ะ โทรมาบอกก็เลย แม่ก็ตกใจนิดนึง
อ๋อครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเหมือนที่องค์ปู่ท่านพูดไว้เลยเนาะบอกว่างวดนี้นี่เลขไม่เคลื่อนเนาะ
ค่ะ เลขไม่เคลื่อนค่ะ เลขอยู่นิ่ง
ครับ
ค่ะ
อืมครับครับผมแสดงว่าต้องมี FC นี่ถูกกับพี่บัวแล้วก็ถูกกับปู่เยอะมากเลยเนาะ
อ่ารอบนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะถูกเยอะถูกมากถูกน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ข่าว
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ยังไม่ได้ข่าว
ครับ
แต่ว่าปู่ขีดเส้นใต้ให้เลยนะคะหกเก้าเก้าหนึ่งหกหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ครับ
โหแม่นมากนะคะท่านผู้ชม
ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะแต่เสียดาย
จะ
มันไม่ถูกสามตัวแค่นั้นเนาะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะสองตัวก็ได้
ค่ะสองตัว
อืม
ปู่ท่านอาจจะให้แค่นั้น
บนล่างก็โอเค
ครับสองตัวบนล่างก็โอเคแล้วเนาะพี่บัว
จ้ะ จ้ะ ค่ะสองตัวบนล่างเลย
ครับรู้สึกว่าหลังจากที่ปู่องค์ปู่พิราบท่านไปแล้วปู่ดำท่านบอกว่าอยากได้บายสีใช่ไหมครับพี่บัว
อ่า ใบสีนี้เป็นใบสีแบบให้ให้ให้ทางตำหนักทำเนาะก็คือเหมือนท่านจะทำให้ให้เปิดให้อย่างเงี้ยค่ะ ท่านจะเปิดให้
อืม
ปู่ดำแต่ถ้าเป็นปู่องค์อื่นก็ได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ได้ได้เหมือนกัน
ครับ
ทุกองค์เลยอย่างเงี้ยทำทำถวายท่านได้
ครับผมอืมสังเกตก็คือเป็นปู่ปู่ที่ตำหนักของพี่บัวในยส่วนใหญ่จะชอบบายสีเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมครับพี่บัว
นะคะ ค่ะชอบใบสีค่ะ เพราะท่านชอบมากใบสี เพราะใบสีนี้เป็นเป็นใบสีสามารถสื่อหาท่านได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
สื่อหาองค์ท่านได้อย่างเงี้ยเป็นสัญลักษณ์ที่เราจะถวายท่านอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยค่ะเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมาก
ครับครับผม ครับ
ค่ะ
อืมขอขออนุญาตถามพี่บัวหน่อยได้ไหมครับว่าตอนตอนที่ปู่จะเขียนตัวเลขลงไปในกระดาษพี่บัวเห็นเลขด้วยไหมครับ
อืมถามว่าเห็นเลขด้วยไหมอ่าไม่เห็นไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ว่าท่านจะมามาบอกให้เราให้เรามาบอกให้เรารู้เลยว่าให้เขียนเป็นเลขตัวนี้นะ ตัวนี้นะ แต่ว่า
อ๋อ
แต่เวลาเราเขียนเข้าไปแล้ว ให้มือเขียนเข้าไปแล้วก็จะมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แบบปู่ท่านบอกให้เป็นเลขตัวนี้นะ อย่างเช่น ในใจในใจนะปู่ท่านบอกว่าให้ ให้เรารู้ในใจอย่างเงี้ยว่าเป็นเลขตัวห้านะอะไรอย่างนี้ห้าเก้าเจ็ดอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ
ก็สมมติแบบเป็นตัวนี้ อย่างนี้ก็ มันไม่ได้มันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่ะ มันเป็นอีกแบบหนึ่งแทนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครับผม
แบบมือมันไปเองเลยอย่างเงี้ย
ก็คือว่าเลขเลขที่จะเขียนกับเลขที่คิดมันเป็นคนละตัวใช่ไหมครับพี่บัว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแล้วทีนี้มือมือปู่ท่านมือมือปู่ท่านแบบ
อืม
มันไปไม่ได้อะมันก็เลยมันต้องไปแบบอย่างนั้นแทน
อืมครับสังเกตแล้วตั้งแต่ที่ปู่ท่านมาโปรดภายแล้วก็มาบอกโชคบอกลาภนี่ยังไม่พลาดเลยเนาะพี่บัวเนาะ
ค่ะก็
อืม
ถ้าส่วนส่วนน้อย
ครับ
ส่วนน้อยที่จะพลาดอยู่
ครับผมส่วนใหญ่ก็จะถูกสองตัวสามตัวนี่มีตลอดเลยเนาะพี่บัวเนาะ
ค่ะ จะเป็นแบบสลับกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็คือเหตุผลที่ปู่ให้แปดแปดแล้วมันออกเจ็ดเจ็ดงวดก่อนมันก็คงต้องมีเหตุผลของมันแหละเนาะพี่บัว
ใช่ค่ะ มีเหตุผลของมันอยู่บางทีถ้าถ้าให้เบิ้ลมาอย่างนี้เราก็สามารถไปตีขึ้นตีลงได้ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะ
ก็คือถ้าหมากหวานแล้วเลขเลขจะนิ่งหรือว่าไม่นิ่งนี่ต้องรอถามปู่อีกทีใช่ไหมครับพี่บัว
ค่ะ ค่ะ ต้องถามดูอีกทีหนึ่งว่าเลขจะนิ่งไหมหรือจะอยู่ไหมหรือจะลอย หรือจะวิ่งแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ท่านก็จะบอกมาอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ค่ะ
เนาะสำสำหรับคนที่อยากร่วมถวายบายศรีให้องค์ปู่ท่านก็ให้ติดต่อหาพี่บัวกับครอบครัวได้เลยเนาะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้แอดมินจะเข้าไปหาพี่บัวกับองค์ปู่ที่บ้านนะครับพรุ่งนี้
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะสังเกตดูเนาะถ้ามันหลุดงวดหนึ่งเงี้ย งวดถัดมามันเข้าสามตัว
อ่า
ก็มีเนาะแต่ว่างวดนี้เข้าทั้ง
อ่า
ค่ะก็มีส่วนน้อยค่ะ
บนทั้งล่าง ค่ะ
ส่วนน้อยนี่ก็สามตัวนี้ก็ถามว่าจะน้อยไหมมันก็จะมีระยะเวลาของเขาเนอะบางทีเขาจะให้แค่สองตัวบางทีเขาก็ให้สามตัวแล้วแต่ช่วงอย่างเงี้ยค่ะท่านจะไม่ให้แบบสามตัวเลยทีเดียวอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าท่านก็จะรู้เหตุผลอยู่เนาะว่าถ้าให้เยอะมากไปหรือน้อยไปมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ท่านจะไม่บอกเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยว่าให้เราพูดออกมาแบบนั้น ท่านจะไม่บอกเราอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าปู่ให้สองขานี่บ่อยมากเลยเนาะค่ะพี่บัว
ค่ะค่ะ
ครับ
ให้ให้บ่อยอยู่
ค่ะ
ครับก็คือตอนที่ปู่ท่านยังไม่ได้มาลงตอนที่ท่านมาสื่อสารพี่บัวพอจะทราบไหมครับว่าปู่ท่านจะให้กี่งวดให้ถูกกี่งวดแบบนี้ครับ
อ่าไม่ทราบเลยค่ะเพราะปู่ท่านก็ไม่ได้บอกมาอย่างเงี้ย ว่าจะให้ถูกกี่งวดหรือจะให้ให้แค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยค่ะอย่างเงี้ย
อ๋อ
ท่านไม่ได้บอกและไม่ได้กำหนดมา
ครับ ครับ
แต่ถ้าท่านให้ท่านให้ได้อยู่แต่ว่าจะเข้ามากน้อยแค่ไหนท่านก็บอกไม่ได้
อืมครับก็คือรู้แต่ว่าปู่ท่านอาจจะให้ไปตลอดแต่ว่าจะได้มากได้น้อยถูกสามตัวสองตัวนี้ก็ปู่ท่านไม่ได้บอกไว้ใช่ไหมครับพี่บัว
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ท่านไม่ได้บอกไว้อย่างเงี้ยค่ะ ท่านไม่ได้กำหนดว่าจะถูกมากน้อยเท่าไหร่ อันนี้ก็แล้วแต่ทางทาง FC เขาจะถูกกันเนาะหรือทาง ผู้คนที่เขาดูทางช่องนี้อย่างเงี้ย ถูกกัน
ค่ะ
ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่บุญวาสนาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ว่า
อืม
คนใครได้บุญมากก็อาจจะได้อาจจะถูกมาก มีบุญน้อยก็อาจจะได้น้อยบางทีก็บุญไม่เสมอกันอย่างเงี้ยบุญ
ค่ะ
อืม
จะไม่เหมือนกันแต่ละคนนะคะ
ครับผมถ้างั้นก็ให้
ค่ะ
FC ที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ขยันสร้างบุญสร้างกุศลเนาะพี่บัวเนาะ
จ้า
ค่ะก็แบบว่าทำบุญทำทาน
อืม เออ
ตามวัดตามอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเพื่อที่จะเสริมด้านโชคลาภใช่ไหมคะพี่บัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะเสริมด้านนี้ด้วยแล้วก็แต่ไม่ใช่ว่าทำทำแล้วจะเห็นผลเลยทีเดียวอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันต้องมีระยะเวลาของเขาด้วยนะคะ
ครับ
เหมือนเราสะสมไปเรื่อยๆเนาะค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับบางทีแอดมินก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผมว่าองค์ปู่ท่านนี่ไปเห็นเลขมายังไงเนาะเพราะว่าเวลาแอดมินนั่งถามปู่แบบแล้วก็ถามเกี่ยวกับตัวเลขแนวทางเหมือนปู่ท่านแบบรู้เลยเนาะว่าเลขมันจะมาในลักษณะไหนแล้วก็แม่นมากจริงๆเลยนะพี่บัว
ค่ะ ค่ะ ก็ทางล่างเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าปู่ท่านจะให้เลขมาแบบไหนอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่าล่างก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าตอนที่ปู่ท่านมามาอยู่ด้วยนี้ก็
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าปู่ท่านจะให้เลขแบบนี้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เราก็ไม่เป็นไรท่านให้แล้วเราก็ดีใจด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งผลให้ดีกับร่างด้วย แล้วก็ให้กับทุกคนที่นับถือปู่ท่านด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมครับครับผมก็ถือว่าเป็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะถือว่าเป็นเรื่องที่ว่าอันนี้มากเลยนะปู่เพราะปู่ท่านแม่นมาเลยตั้งแต่แอดมินตามมาก็ยังไม่เจอใครที่แม่นขนาดนี้เลยเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ ค่ะอยู่ที่เรานับถือท่านดีปฏิบัติดีท่านก็จะช่วยเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่ทำผิดทำอะไรท่านก็จะช่วยเหลือเราตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
สามตัวปู่ก็ให้มาหลายรอบแล้วเนาะตั้งแต่ไปถ่ายพี่บัวเนาะ
อา
ค่ะ
ครับแล้วอย่างนี้เราเราทำยังไงครับถึงแบบสามารถขอปู่ได้สามตัวตรงๆบ่อยๆอย่างงี้เรามีวิธีไหมพี่บัว
อืม อันนี้ปู่ท่านให้มาเนาะมีวิธีไหมก็อยู่ที่เราปฏิบัติด้วย
อืม
อย่างเงี้ยว่า ท่านจะยานท่านจะให้มามากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยบางทีเห็นแล้ว บางคนถ้าให้มาเยอะมากเกินไป บางคนก็อาจจะมีการโลภมากอย่างเงี้ย ท่านก็เลย
ค่ะ
อ๋อ
ให้แบบให้มานิดๆหน่อยๆเอาอย่างเงี้ยให้เราแบบกินได้นานๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
นะ
ครับผม
แล้วก็ตอนตอนถ่ายพี่บัวแรกๆเนาะสามตัวก็โอกาส
จ้ะ
เขาอาจจะบุญไม่ถึงขอสองตัวล่างตรงๆ เด้อปู่น่าจะได้ตรงๆนะคะคนที่คอมเมนต์นะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาดูตั้งแต่คลิปต่องวดเลยนะคะ
ค่ะ
คนนั้น
จ้าแต่ถ้าแบบว่ามาขอเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยอย่างนี้มันก็ไม่ได้เนาะเราก็ต้องบอกว่า
ครับ
ค่ะ
ขอขอมีโชคมีลาภบ้างอย่างเงี้ยได้นิดหน่อยก็ยังดีอะไรประมาณถ้าเราขอพรท่าน
ครับผม
ค่ะ
ก็ขอแค่พอพอได้โชคได้ลาภกับเขาบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
พอได้ปลดหนี้อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผม แต่ว่า
ปลดหนี้ได้บ้างเป็นบางส่วน
ครับ ครับผม
ได้
แต่แอดมินก็เชื่อนะครับผมว่า
ค่ะ
คนที่ถูกกับปู่งวดนี้นี่คิดว่าน่าจะมีหลายคนเหมือนกันครับพี่บัว
ค่ะ
อืม
ก็ขอขอให้ถูกกันเยอะ
ครับ ครับผม
ค่ะ ถูกกันเยอะอยู่นะคะ อันนี้
ครับ
ถ้าถูกกันเยอะเราก็ดีใจกับเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ๆครับ อืม
ค่ะ
ถ้างั้นเอาไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปหาที่บ้านนะครับพี่บัว
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่บัวมาก
ค่ะ
ๆ นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็กดรอไว้นะคะ แล้วพิมพ์รอแล้วก็กดติดตามทางช่องไว้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามเนาะเพื่อที่จะได้เห็นคลิปใหม่ๆ คลิปล่าสุดของพี่บัวทุกคลิปนะคะ ให้กดติดตามทางช่องไว้นะคะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปตามแนวทางต่องวดให้ท่านผู้ชมทันทีเลยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ